แบบนี้ได้ไหมจะได้เงินหมื่นหรือเปล่าเอาลองดูเป็นแบบของคุณหรือเปล่านะครับสำหรับคนที่อ่ะลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ อายุหกสิบปี และผลปรากฏว่า ตอนนี้ มันขึ้นว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จ หรือไม่ได้ทำตามขั้นตอนเนี่ย คุณจะไม่ได้ไปต่อ
คุณอนุวัฒน์จัดให้ออกมาสรุปรายละเอียดชัดเจนสำหรับกลุ่มที่โดนตัดสิทธิ์ในเฟสที่สามแล้วก็เฟสที่สองกลุ่มผู้สูงอายุอายุหกสิบปีขึ้นไปวอนให้ทางรัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้บางคนนะคะผู้สูงอายุลงทะเบียนไม่เป็นให้คนข้างบ้านลงทะเบียนให้สแกนใบหน้าไม่ผ่านและขั้นตอนไม่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองยังไม่ไปถึงขั้นตอนที่สามเข้าไปแอปพลิเคชันทางรัฐอีกครั้งหนึ่งโดนตัดสิทธิ์ปิดลงทะเบียนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจึงอยากให้ทางรัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้นะคะสำหรับพี่น้องประชาชนที่โดนตัดสิทธิ์วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามคลิปเสียงจากคุณอนุวัฒน์จัดให้
แล้ว สำหรับคนที่อ่ะลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ อายุหกสิบปี และผลปรากฏว่า ตอนนี้ มันขึ้นว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จ หรือไม่ได้ทำตามขั้นตอนเนี่ย คุณจะไม่ได้ไปต่อ แล้วคุณก็จะไม่มีสิทธิ์ไปลงในกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนด้วยนะครับ คือวันนี้คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยคลังท่านบอกแบบนี้นะครับกรณีที่อ่ะคุณลงทะเบียนเงินหมื่น ของกลุ่มอายุหกสิบปีขึ้นไป แล้วผลปรากฏว่าในแอปทางรัฐเนี่ยมันขึ้นว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จหรือจู่ๆก็คืออ่ะ ไม่มีรายชื่อคุณบ้างหรือหมดเขตการลงทะเบียนไปแล้วเนี่ย ถือว่า เป็นการลงทะเบียนไม่ครบขั้นตอนนะครับจึงไม่ได้รับสิทธิ์เงินหมื่นรวมถึงคุณจะไม่สามารถไปลงทะเบียนในกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนได้เพราะ ถือว่าไม่ได้ลงทะเบียนครบตามกระบวนการและก็ตามเงื่อนไข ก็จะถือว่าคุณเนี่ยเสียสิทธิ์ไปเลยนะครับ เสียสิทธิ์ไปเลยครับ ซึ่งอันนี้ก็น่าเห็นใจ เพราะว่าคนที่ลงไปก่อนหน้านี้แล้วคนที่เข้าไปตรวจในแอปทางรัฐอ่ะมันอยู่ขั้นตอนที่สาม แต่พอไปกด วันที่ยี่สิบสองในการตรวจสอบสิทธิ์ ปรากฏว่า หนึ่ง ไม่ได้ยืนยันตัวตน คือไม่ครบกระบวนการเนาะสองคือ เปิดมาแล้วเขียนว่าปิดการลงทะเบียนไปแล้วสามคือ อ้าวไม่มีรายชื่อ สรุปแล้ว คือไม่ทำตามกระบวนการให้เสร็จสมบูรณ์ นั่นก็แปลว่าคุณไม่ได้รับสิทธิ์เงินหมื่นนะครับแล้วก็จะไปลงในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนไม่ได้เพราะถือว่าคุณเนี่ยมีสมาร์ทโฟนและมันมีชื่ออยู่ในแอปทางรัฐไปแล้วครับ อ่ามิฉะนั้นอันเนี้ยอันนี้ผมคิดเองนะมิฉะนั้นกลุ่มต่อไปที่จะได้เป็นเงินดิจิตอลก็คือกลุ่มที่บอกว่าเฟสสามอายุสิบหกถึงห้าสิบเก้าปี คุณเข้าไปที่แอปทางรัฐของคุณซิแล้วลองกดซิว่าสรุปแล้วเนี่ยอ้าวคุณอยู่ขั้นตอนไหน นะ ถ้าสมมติคุณอยู่ขั้นตอนที่สามคุณแคปหน้าจอไว้เป็นหลักฐานว่าฉันได้ลงทะเบียนแล้วทุกอย่างมันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะหรือบางคนเนี่ยเข้าไปไม่เคยเข้าเลยตั้งแต่ลงทะเบียนลองเข้าไปดูหน่อยว่าคุณลืมยืนยันตัวตนหรือเปล่าขั้นตอนไม่ครบถ้วนหรือเปล่าเพราะมันจะมีผล ต่อสิทธิ์ของคุณที่คุณจะได้เป็นเงินดิจิทัลในเดือนเมษายนถึงมิถุนายนนะครับเข้าไปตรวจสอบด้วยนะอันนี้ผมเตือนแล้วนะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเขากำลังจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนสำหรับกลุ่มที่ ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับซึ่งก็ยังไม่ได้บอกวันเวลาสถานที่หรืออะไรนะ เขาจะใช้เวลาอันนี้คุณเผ่าภูมิบอกว่าจะใช้เวลาประมาณสักเดือนถึงสองเดือนนะ ตอนนี้กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะยังไงก็ต้องขอดูตัวเลขอะไรต่างๆก่อน ไม่มีสมาร์ทโฟนกลุ่มนี้อ่ะคุณก็จะได้ลงทะเบียนอันนี้ดีใจด้วยแต่ ไม่มีสมาร์ทโฟนคือไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆนะครับ คำว่าไม่มีสมาร์ทโฟนกับไม่มีโทรศัพท์ต่างกันนะครับ ไม่มีสมาร์ทโฟนก็คืออ่ะสมาร์ทโฟนก็คือโทรศัพท์แบบเนี้ยที่มันสามารถโหลดองโหลดแอปได้เนี่ยอันเนี้ยถือว่าสมาร์ทโฟน ต้องเป็นคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆก็คือ เอ๊ะตอนนี้จะแยกยังไงระหว่างคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน กับคนที่มีโทรศัพท์แต่คุณพ่อคุณแม่หลายคนเป็นปุ่มกดอ่ะ มันก็ไม่เรียกสมาร์ทโฟนเนาะ แต่ทีเนี้ยจะตรวจสอบยังไงเอาเป็นว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเดี๋ยวอีกไม่เกินสองเดือนเขาคงให้ลงทะเบียนแต่จะแยกแยะยังไงซึ่งรัฐบาลบอกว่าโอเคเขามีวิธีการของเขานะครับ ดังนั้นเอาอย่างนี้แล้วกันใครที่มีแอปทางรัฐคุณช่วยเข้าไปตรวจสอบคุณสมบัติของคุณหน่อย ตอนนี้ไอ้หลายคนไม่เคยเข้าไปนานแล้วลองเข้าหน่อยสิเข้าระบบด้วยนะไม่ใช่เปิดมาแล้วตกใจมันต้องเข้าระบบแล้วขึ้นเป็นชื่อคุณนะว่ามันเป็นยังไงมันหมดสิทธิ์มันหมดเขตมันอะไรยังไงหรือเปล่านะครับหรือบางคนอยู่ขั้นตอนที่สามแล้วก็แคปหน้าจอเอาไว้ยืนยันว่าเฮ้ยฉันตรวจแล้วอยู่ขั้นตอนที่สามจะได้ส่งเรื่องไปแย้งกับหมายเลขหนึ่ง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 ได้นะครับ
และในส่วนของนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังแจ้งชัดเดินหน้ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนแล้วก็เฟสที่สามเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ไตรมาสสองก็อย่างที่ท่านได้ทราบเราก็เตรียมพร้อมสำหรับโครงการในเฟสถัดไปด้วยในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเงินหมื่นนะครับยืนยันว่าเราจะเปิดระยะเวลาเพื่อให้มีการลงทะเบียนในกลุ่มที่เป็น non smartphone ต่อไปครับเพราะว่าระบบในการลงทะเบียนอะไรพร้อมหมดทุกอย่างตอนนี้มันอยู่ที่ขั้นตอนที่จะต้องมีการนำเข้าสู่ คณะกรรมการเพื่อให้มีการสั่งการลงมาอย่างเป็นทางการและเปิดลงทะเบียนอะไรต่างๆนะครับการดำเนินการในกลุ่มนี้น่าจะความซับซ้อนจะน้อยกว่ากลุ่มที่ต้อง ทำในเรื่องของ การลงทะเบียนแล้วก็ผ่านเรื่องของ Digital Wallet ด้วยซ้ำเราที่คุยไว้ตั้งแต่เบื้องต้นเนี่ยเราใช้กลไกของธนาคาร รัฐ นะครับเป็นผู้ดำเนินการซึ่งเรามีสาขาอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วครับครับน่าจะเริ่มเริ่มมีความชัดเจนแล้วเดี๋ยวจะบอกให้ทราบอีกทีนึงครับยังไงได้ชี้แจงกัน
เครียดครับไอ้กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเรายืนยันมาตั้งแต่วันแรกนะครับว่ารัฐบาลดูแลกลุ่มนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ในกระบวนการครับแล้วก็ยืนยันว่ากลุ่มนี้มีสิทธิ์ครับ
ว่าจะเดินหน้าได้ในช่วงไตรมาสสอง นะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับวงเงินก็มีเตรียมรอไว้ไม่ต่ำกว่าแสน หกหมื่นล้านบาทโดยประมาณนะครับมีความมั่นใจว่าจะสามารถเดินหน้าได้ในช่วงไตรมาสสองของปีนี้ก็คือเดือนเมษายนพฤษภามิถุนายนนะครับไม่ไงก็อยู่ในช่วงนี้
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคุณผู้ชมเลยคิดเห็นอย่างไรร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ส่วนพี่น้องประชาชนที่มีอายุ สิบหก ปีถึง ห้าสิบเก้า ปีแน่นอนค่ะใครที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเข้าไปตรวจสอบสถานะท่านได้รับสิทธิ์ก็จะได้รับเงินในการกระตุ้นเศรษฐกิจในไตรมาสที่สองไม่เกินเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐต้องไม่มีโทรศัพท์มือถือนะคะถึงสามารถลงทะเบียนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนได้แต่ต้องรอหลักเกณฑ์เงื่อนไขจากทางกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่งนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ